สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มื้อนี้ไปค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้ไปกินข้าวข้างนอกอีกแล้วค่ะ แฟนเป็นผู้ขับ เอารถแฟนมาเนาะค่ะเนาะ อากาศหนาวหนาวค่ะ นี่พากันใส่เสื้อกันหนาวแล้ว นั่งในรถยังใส่เสื้อกันหนาวอยู่เด้ค่ะ เพราะว่าขี้คร้านถอดเนาะค่ะเนาะ ไปเบิ่งทะเลสาบกันค่ะ ขี่รถผ่านทะเลสาบ เนี่ยค่ะ แถบนี้ค่ะ อาจสิบ่เห็นชัดปานใดเนาะค่ะ มันต้องลงไป ยามมื้อแลงรถอันกะสิหลายแหน่จักหน่อยเนาะค่ะ ตอนนี้เวลาหลัง 6 โมงหน่อยๆ ค่ะ อากาศก็เริ่มมืดแล้ว อากาศเย็นแล้ว ท้องฟ้ามืด บ่คือหน้าฮ้อน คล้ายๆ กับว่าใกล้สิเบิดหน้าฮ้อนแล้ว อีกบ่กี่อาทิตย์ก็เบิดหน้าฮ้อนแล้วเด้ค่ะ <laughs> Montag um wie viel Uhr?
Dann los? Viertel vor 7 oder so.
Viertel vor 7.
Ja, das ist schon um 10 Termin da.
แฟนบอกว่าวันจันทร์เราสิไป บินไปอัมสเตอร์ดัมค่ะ แต่ว่าข่อยบ่ไปนำเนาะค่ะ เพิ่นไปแค่ไปบ่โดนค่ะ ไปบ่กี่ชั่วโมง ไปแล้วแป๊บเดียวเดี๋ยวก็กลับ ไปเบิ่งงานเบิ่งอีหยังแหน่นิดหน่อยแล้วก็กลับไหมค่ะ บรรยากาศรอบๆ เนาะค่ะ ไปค่ะพี่น้องค่ะ ไปกินข้าวนำกันเนาะค่ะเนาะ ข่อยก็ไปนำลาวพอเป็นพิธีเนาะค่ะ กินปลากินสลัดกินอีหยังแหน่นิดหน่อย เพราะว่ามันเริ่มค่ำแล้ว หมดเวลากินแล้ว แต่ก็จะไปเป็นเพื่อนกัน เฮ็ดจั่งใดเนาะค่ะพี่น้องเอ้ย ปานใดโควิดสิเบิด ปานใดสิได้กลับบ้านกลับซองกลับเมืองไทย แฟนก็ถามซุมื้อซุมื้อ <laughs> ปานใดเฮาสิได้กลับเมืองไทย ปานใดเฮาสิได้กลับเมืองไทย ลาวก็อ่านข่าวตลอดเด้อค่ะ ติดตามข่าวตลอด ปานใดเฮาสิได้กลับ จงภูมิใจเถิดที่เกิดเป็นไทย ต้นไม้จักหน่อยก็สิ ใบมันก็สิแห้งเหี่ยวเนาะค่ะเนาะ แถวนี้แถวเซเลนดอร์ฟเด้อค่ะ เซเลนดอร์ฟเบอร์ลินเนาะค่ะเนาะ จากบ้านไปร้านอาหารก็ประมาณ 10 กว่านาทีเนาะค่ะ บ่ไกลค่ะ อยู่ใกล้ๆก็มีค่ะ นี่ก็อีกร้านหนึ่ง อยู่ข้างๆปั๊มนี่อีกร้านหนึ่ง เป็นอาหารอิตาเลียนนะคะ ร้านนี้ แซ่บคือกันเนาะค่ะ มื้อหนึ่งไปร้านหนึ่ง มื้อหนึ่งก็ไปร้านหนึ่งเนาะค่ะ เพิ่นสิมีร้านประจำประจำของเพิ่นอยู่ตลอด แฟนว่าพิซซ่าร้านนี้ก็แซ่บค่ะ แต่ละร้านเขาเจ้าเปิดมาดนๆเนี่ยค่ะ เปิดมาเป็น 20-30 ปี หนาวจะตายอยู่แล้ว เอาแก้วให้ไม่เห็นใจบ้าง